ไม่มีเสียงไม่มีรูปนะครับพระรอบนี้นะครับอ่าเอาเอาแต่เลขไปก็แล้วกันนะครับอ่ารอบบ่ายนะครับสำหรับรอบเที่ยงก็เข้าเนาะ รอบเที่ยงก็เข้าอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าจดเอาเลยนะครับรอบบ่ายนะสองกับสามนะครับอ่าจดนะครับ โอเคก็ไม่มีเลย จะเอาเกียงมาให้หน่อยสิ ใช้ได้ไหม เอาเกียงให้พ่อได้ไหม โอ้ย มีดก็เสียแล้ว จดเอานะครับสองกับสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองสามนะครับตามนี้เลยนะครับ ชวนชอบค่อยนำไปใช้นะ ชวนชอบค่อยนำไปใช้ มันเกินชั่วโมงแล้วเหรอ โอเคนะครับตามนี้นะขอขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ